สองศูนย์หนึ่งสอง เป็นภาพยนตร์หายนะภัยพิบัติ โดยอ้างอิงแนวคิดมาจากปฏิทินของชาวมายา ที่สิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมในปี สองพันสิบสอง ทำให้หลายคนเชื่อว่าเป็นวันสิ้นโลก โดยภาพยนตร์ได้เล่าไว้ว่า ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้แกนโลกมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติ ที่ทำให้เปลือกโลกเคลื่อนตัว The Day After Tomorrow เป็นเรื่องราวของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยพบว่าเกิดการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก ทำให้ความสมดุลของกระแสน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติกแปรปรวน ก่อให้เกิดพายุระดับมหากาฬที่จะนำโลกไปสู่ยุคน้ำแข็งใหม่ โดยมนุษย์จะต้องเผชิญกับพายุเฮอริเคน หิมะที่มีความรุนแรงมหาศาล San Andreas เป็นภาพยนตร์ที่เล่าถึงแผ่นดินไหวระดับมหากาฬขนาด เก้าจุดหนึ่ง เมกนิจูด ที่เกิดขึ้นจากแนวรอยเลื่อนซานแอนเดรียสในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา และตามมาด้วย เก้าจุดหก เมกนิจูด ที่ซานฟรานซิสโก ทำให้ตึกสูงถล่มแบบโดมิโน